วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ กรุงเทพมหานคร เขตพระนคร ฝนทิ้งช่วงไป สองสาม วันนะครับ ตกบ้างนิดหน่อยครับ ไม่เยอะวันนี้ตกเยอะครับนะครับ ตกสักพักนึงแล้ววันนี้ ดูจากข่าวแล้วมรสุมเข้านะครับ ช่วงนี้ หลายๆจังหวัด ในภาคอีสานภาคเหนือนี่ฝนตกเยอะนะครับ ส่วนกรุงเทพเว้นช่วงไป สองสามวัน วันนี้ตกเลยครับ ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมนะครับ เนี่ยมองข้ามตึกไปทางนู้นนะครับ จะเป็นทางอ่าวไทยมืดเลยครับทางนู้นนะครับ มองข้ามไปทางนี้ก็ลงไปทางพื้นที่ทางภาคใต้ลงไปทางนู้น มี มรสุมเข้ามา พัดผ่านมาจากทางภาคใต้นะครับ แล้วก็ปะทะขึ้นไปทาง ตอนภาคเหนือภาคอีสานทางนู้นก็ไปปะทะกับมรสุมที่เข้ามาจากพม่า จากลาวก็ทำให้ฝนตกหนักนะครับ ทางภาคอีสานภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่แถบทางปราจีนบุรีทางนครนายกผมว่าตกเยอะครับ ให้ชมบรรยากาศครับตกมืดเลยครับกรุงเทพมหานครวันนี้ มองไปไกลตึกสูงตรงนู้นมองไม่เห็นเลยนะครับ ถ่ายบรรยากาศไม้ชมกันครับ ช่วงนี้ ย่างเข้าฤดูฝนปีนี้ฝนตกเยอะดีครับ ทุกภาคเลยนะครับ กรุงเทพมหานครเขตพระนครนะครับ ถ่ายบรรยากาศไม้ชมกันฝนตกร่มรื่นเย็นสบายครับวันนี้ ประมาณนี้นะครับ